สวัสดีครับ ผมแอปนะครับ ก็สัปดาห์นี้มีส่งงานอยู่หลายท่านกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ก็ อาจจะได้มีรีวิวไปแล้วบางส่วนก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงงานที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ สำหรับงานตัวแรกนะครับที่จะรีวิวตัวนี้เป็นงานรางอลูกลมกระโจมยาวนะครับ ในสเปคค่ายเลยนะครับ ตัวนี้สเปคงานนะครับ เป็นงานทรงกำคอกระโจมยาวนะครับรางอลูกลมปีก roller นะครับ เป็น roller เดี่ยวแบบเสริมยางได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเห็นมี จะเสริมยางตรงไหนเนาะ มันไม่มีรูให้เสริมยางเลย เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ก็ พูดถึงตัวสเปคงานก่อนนะครับ ตัวนี้ช่วงชักทั้งหมด เจ็ดสิบหก เซนนะครับ ทิ้งปลายไว้ สามสิบ เซน ส่วนปีกนี่เป็นปีก roller เดี่ยวแบบเสริมยางได้กว้าง ห้าสิบ เซน ที่มันเสริมยางได้ต้องดูด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าจะมีรูน็อตของลูก roller เนี่ยอยู่ สองชุดนะครับ ถ้าจะเสริมยางให้เราย้าย น็อตตัวนี้ ลูก roller นะครับมาไว้รูนี้ เพราะฉะนั้นรูนี้จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ คู่นี้จะถูกเปิด เราก็จะใส่ยางเสริมได้ ก็รูของยางเสริมก็จะพ้นเลย พอมองฝั่งเนี้ยก็จะเห็นรูยางเสริม แต่ตอนนี้ไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ริมสุดแล้วก็มันก็เลยจะบัง ตอนนี้ผมออกแบบไว้เพื่อ ความสวยงาม ตอนที่มันอยู่อย่างเงี้ย มันจะดูเหมือนเป็น roller เดี่ยวปกติเลย ได้ระยะการขึงยางที่เต็มประสิทธิภาพของปีกตัวนี้ ตัวนี้กว้างมากครับปีกห้าสิบเซน แต่ถ้า เราว่ามันยังแรงไม่พอเราอยากจะใส่ยางเสริมก็ ขยับ roller จากตรงนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนนี้หน่อยหนึ่งซึ่งก็จะมีรูด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่บอกขยับปุ๊บ รูที่ใส่ยางเสริมก็จะโผล่ให้ใส่ยางเสริมได้ทันที ก็จะเป็นตัวปีกเสริมยางทันทีเลยนะครับ ก็ถ้าแบบนี้ก็จะได้ ความสวยงาม ดูแบบนี้เลยถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คือปีก roller เดี่ยวธรรมดาเลย จะได้ความสวยงามเหมือน roller เดี่ยวปกติเป๊ะเลยนะตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ feeling ของการยิงที่มันแรงแบบสุดๆ ก็ย้ายแล้วก็เสริมยาง แต่สำหรับผมผมว่าแค่ roller เดี่ยวเส้นเดียวนี้ก็แรงมากเลยนะครับสำหรับผมเพราะตัวนี้กว้างตั้งห้าสิบเซน ห้าสิบเซนเนี่ยทบยางไปกลับนี้ก็เท่ากับระยะขึงยางเนี่ยประมาณเกือบเมตรนะเก้าสิบกว่า เพราะหักระยะ ลอดออกอยู่แค่ แค่ประมาณสามเซนเองนะครับระยะเกาะยางเนี่ยที่เหลือเนี่ยห้าสิบคูณสองก็คือหนึ่งเมตรหายไปแค่ผมตีให้ห้าเซนแล้วกันแสดงว่าถ้าเป็นเทียบกับเป็นปีกค้างคาวเนี่ยน่าจะกว้างประมาณเก้าสิบห้าเซนถึงถือว่าใหญ่มากแต่นี้พอเราใส่ยางก็สามารถใส่ได้ตึงเปรี้ยเลย พอยางมันตึงมันก็จะมีระยะการเคี่ยนยางอัตราเร่งก็จะเร่งในในอัตราที่มันสูงตลอดช่วงชักมันก็เลยส่งผลต่อความแรง ก็ ลักษณะของการขึ้นงานนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแก้มตัวนี้เรียกว่าแก้มหยดน้ำนะครับทั้งสองด้านเหมือนกันเลยสองฝั่ง นะครับงาน ก็ตัวนี้ พอดีที่ครอบเนี่ยซีลไว้นะครับกำลังจะจัดส่งก็เลยซีลไว้ยิงเทปมาแล้วนะครับ ก็ โดยรวมถือว่าเป็นงานที่สวยมากเลยนะครับลำนี้ ตาม step ทุกอย่างเลยนะครับการเข้างานสนิททุกจุด การต่อไม้สนิท ก็ ฝากงานสวยๆอย่างนี้ไว้ ให้ติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจงานแบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็สำหรับงานในสเปคลำนี้เลย ลำนี้อยู่ที่อ่า ห้าพัน กับ ห้าพันสองร้อย ตัวนี้ครับ ก็จะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ปีกห้าสิบ แล้วก็ย้าย roller ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่สองร้อยตัวนี้ก็เลยจบไปที่ ห้าพันสองร้อย นะครับแต่ถ้าเป็น ปีก roller ปกติสี่สิบ สี่สิบห้าอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ ห้าพัน ถ้วนนะแต่ตัวนี้ยังว่า นะครับก็ต้องมาเสียเวลากับชุดเนี้ย การออกแบบ เพราะว่ามันเป็นการตัดปีกเฉพาะของเขาเลยตัวนี้นะครับแต่ถ้างานเป็นปีกปกติก็จะเป็น ปีกมีให้เลือกเลยนะครับก็จะเป็นแบบทั้ง แบบนี้ ก็แบบนี้ ก็มีงานทรงตัดมือนะครับแล้วแต่ท่านชอบเลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ขอบคุณครับ